สวัสดีครับมาพบกับโคกหนองนาหนองอีโลนะครับพามาชมเมื่อเช้านี่ครับฝนก็ตก พรำๆนะครับนิดหน่อยครับพอสายๆมาแดดก็ออกนะครับอากาศก็สดชื่นครับ ก็มาดูนะครับโคกหนองนานะครับ ฝั่ง ทิศตะวันตกเนี่ยครับของพื้นที่นะครับเราก็ปลูกพวกไม้ป่านะครับไม้ป่าตอนนี้ก็เริ่มโตนะครับพวกพยุงพวกยางนะครับ มะฮอกกานีนะครับ ประดู่นะต่างๆนะครับเริ่มโตแล้วก็จะมีพวกไม้ขนาดกลางเช่นแคนะครับ กล้วยไม้พี่เลี้ยงนะครับไผ่อะไรพวกนี้ครับฝรั่ง ก็เริ่มเจริญเติบโตครับ ฝั่งนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับที่ ติดกับ ต้นยางใหญ่นะครับที่ปลูกมาประมาณสัก 6-7 ปีแล้วตรงนี้ นะฮะฝั่งนี้ก็กล้วยเนี่ยเพิ่งลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ หญ้านะครับจะเห็นหญ้าว่าขึ้นรกมากนะครับไม่เหมือนกับฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นพอต้นไม้ใหญ่โตนะครับ ก็จะร่มหญ้าก็มันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ฝั่งนี้ หญ้าเขาจะเยอะนะครับเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ยังไม่โตครับเป็นต้นไม้เล็กอยู่ ก็ได้ตัดไปนะครับเจอฝนก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิด ต่อไปนะครับ กล้วยแค หรือไม้ยืนต้นต่างๆโตนะครับหญ้าแถบนี้ก็จะน้อยลงครับไม่ค่อยมีครับ การดูแลรักษาก็จะง่ายขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ครับที่เราขุดนะแล้วก็เอาผักขะแยงนะครับ มาปลูกครับผักขะแยงนะครับเป็น พืชของทางอีสานนะครับก็ใช้ต้ม นะฮะ ส่วนใหญ่จะต้มปลานะครับ อร่อยมากนะกลิ่นหอมนะครับตัวนี้จะขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็ชอบแดดนะครับชอบแดดก็ปลูกไว้แบบนี้ ต้นไม้จะไม่โตเท่าไหร่นะครับก็ จะใช้ผักกระแยงเนี่ยครับปลูก เพราะว่าถ้าเกิด ไอ โหระพาน้ำนะครับจะชอบร่มๆนะครับร่มๆนะร่มๆลำไรเนี่ยชอบมากนะครับแต่แดดเขาก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ส่วนผักกระแยงชอบแดดแล้วก็จะแซมด้วยบัวน้อยๆนะครับจะเห็น บัวน้อยๆนะครับก็จะเอามาปลูกครับเพื่อ ปลูกประดับนะสวยงามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมีผู้ใดสนใจนะครับก็เราก็จะเอาง่ายครับเพราะว่าต้นแม่พันธุ์อยู่ใน คลองไส้ไก่ครับซึ่งต้นเขาโตมากแล้วก็น้ำลึก นะครับแต่ถ้าเอาในคลองไส้ไก่ย่อยนี่มันจะง่ายนะครับ ก็สามารถเอาได้เลยนะครับเพราะว่ามันตื้นครับ และการดูแลอะไรรักษาง่ายนะเอาไปปลูกในกระถางก็ง่ายเพราะว่ารากเขาไม่ลึกการเจริญเติบโตก็จะเร็วกว่านะครับการที่จะไปขุดเอา ในคลองไส้ไก่ใหญ่นะครับ ก็น้ำก็อย่างที่เห็นนะครับเต็มบ่อนะ ตก ช่วงนี้ก็ตกดีครับทุกวันครับตะพักนี่เดินไม่ได้นะครับ เป็นน้ำหมดเลยนะครับ เป็นน้ำตะกอน ปีที่แล้วนี่เราเดินได้สบายรอบบ่อครับเพราะน้ำไม่เต็ม ปีนี้เต็ม นะครับ ก็มีไม้ที่สามารถทนน้ำได้อยู่ก็มีครับ ส่วนที่เขาลึกมากหรือทนไม่ได้นะครับปลากินมั่งนะครับ ก็ ตายไปนะครับ ก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทัศนียภาพก็เริ่มดีขึ้น เริ่มเขียวขึ้นนะครับ สวยขึ้นนะครับ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ นี้ เขียวๆนี่ที่เห็นนี่เป็นแหนแดงนะครับแหนแดง แหนแดงก็ไว้เลี้ยงปลาครับ เป็นอาหารปลาเป็นปุ๋ยนะครับ อาหารไก่อาหารเป็ดได้หมดนะครับ ตรงนี้ ก็พามาให้ชมนะครับ โคกหนองนาหนองอีโลนะครับ ผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ